สงสัยไหมว่าทำไมเก้าถึงสิบถึงเล่นไปแล้ว เพราะว่าคลิปหายคำสาปอะไรกัน แต่เราไม่เล่นหรอกมาเล่นด่านหนึ่งกลางคืนสระน้ำไปดีกว่าอ่านไม่ทันหนึ่งเดี๋ยวแปลให้ทีหลัง อ่า เรามาเจอกับซอมบี้ถือกล่องดนตรีนะ เราจะไปดูกันว่าความสามารถมันคืออะไร ก่อนอื่นเลย ด่านนี้ชื่อว่าด่าน Fog Fog ว่าอะไร Fog ว่า กบ ไม่ใช่ Fog ว่าหมอก เพราะฉะนั้นด่านนี้ต้องมีหมอกใช่ไหม แล้ว แล้วพอมีหมอกเราก็จะไม่สามารถเห็นซอมบี้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเดาการวางตะวันที่ถูกต้องเอาไว้ ถั่วเราจะแตกตายอยู่แล้วไอ้เห็ดใหญ่ยิงเร็วๆไม่ได้ใช้เห็ดใหญ่ตั้งนานคิดถึงมาก ไอ้นี่กินถั่วไปก่อน ส่วนไอ้นี่รอพี่เบิ้ม พี่พี่เบิ้ม พี่กระทืบแมน กระทืบ อืม ตูม โอเคฮะ แข็งโป๊ก นึกว่า ไอติมน้ำแข็งใส แล้วก็ระเบิด เดี๋ยวเป็นหวัดหลอกร้อนๆหนาวๆมาเวฟสุดท้ายแล้ว final เว้ยนะครับ พุดขึ้นมาอย่างน้ำแล้วก็เตรียมตัว เอาเครื่องตัดหญ้าไปกินได้เลย ไอ้ซอมบี้ถือกล่องปั่นตุ๊กตาระเบิดบึ้มว้าระเบิดไม่ดูระเบิดไม่ดูระเบิดอะไรกัน พีชีพให้อากาศรอบข้างอ่ะดูซิว่าเราจะวางระเบิดทันหรือไม่ ไม่ทันครับ จบครับ ได้มาแล้ว ตะเกียง ความสามารถพิเศษคือจะทำให้เรามองเห็นในหมอกได้หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งกันมาอย่างหนักหน่วงนะครับ ดูซิว่าได้อะไรมา แล้วได้พลั่วกับช่องเพิ่มมาอีกหนึ่งช่อง ใช่เหรอ ทำไมมันเหมือนเหมือนเดิมเลย ไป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 ดู อ่า เมื่อกี้เราซื้อแปดสล็อตมาไง อันนี้เก้าสล็อตสองหมื่น ราคามาต่างกันยังวะ อ่าเซ็กเกิลมานี่นะครับ วันนี้จะได้เจอกับซอมบี้นักกีฬาสี ซึ่งตัวที่เราใช้ก็คือเห็ดเมามันของคู่กันอยู่แล้ว เหมือนเวลาเรากินผัดกะเพราคือน้ำปลา ครับ มาถึงเวฟแรกกันแล้วนะครับ สามหัวเราพร้อมใช้ เอ็ม วี พี ของด่านนี้นะครับ นั่นก็คือสามหัว ตอนนี้คือแบบตังค์ล้นเหลือแบบวางเห็ดใหญ่ได้แล้ว เห็ดใหญ่คือแบบเป่าๆสบายอ่ะ เพราะว่ามีถั่วสามหัวช่วยยิงอยู่จากด้านหลัง ตังค์เหลือเยอะเกินมา อีกตัวเลยจัดไป ทันด้วย เออ ดีจัด โอเคนะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงเว็บสุดท้ายแล้ว เห็ดใหญ่ล้นแบบดีจังครับ แล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าซอมบี้มาเยอะเกินเราจะใช้เห็ดนิวเคลียร์จากโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล รู้จักว่าโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลอะถ้ารู้จักเดี๋ยวจะขึ้นข้อมูลให้ตอนยังไม่จบแล้วกัน ก็คือตอนนี้แหละ อ่ะ โอเค ตอนนี้มาถึง wave สุดท้ายแล้วนะครับ Final Wave มา มากันเยอะๆ แข็งไหมแข็งเป็นน้ำแข็งใสแล้วก็ตาย อากาศดีนะครับ ร้อนๆหนาวๆอย่างนี้เป็นหวัดได้แน่นอน เพราะฉะนั้นใช้ ใช้อะไรไม่เพราะไม่มีสปอนเซอร์ พูดไม่ได้ อ่า ซอมบี้นักกีฬาสีมันจากหมอกเห็นไหม มันวิ่งกลับไปแล้ว มันกินเห็ดเมาไป ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว กระบองเพชร ความสามารถพิเศษก็คือ ถั่วธรรมดานี่เองที่สามารถยิงลูกโป่งแตกได้ เพราะว่าด่านที่สามจะมีซอมบี้ลูกโป่งมา